สวัสดีครับผมชื่อเชยพาเนตรวงศ์ชื่อเล่นชื่อมาครับชื่อในเกมชื่อ LOSSANTOS ครับผม ก็ test ทีมเข้ามาครับโดยขอพี่เบนซ์ test ทีมลอง test ทีม ก็ รู้สึกโอเคครับเพราะได้เข้ามาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเอง ถนัดตั้งแต่ตอนอยู่โค้ชแคทอะคาเดมี่ เป้าหมายคือ ทำไงก็ได้ครับที่จะไป C ก็คือทำไงให้ได้ที่แบบว่า พยายามไม่ตกชั้นและเล่นที่ให้โอเคที่สุด ผมว่าในศักยภาพของทีมสามารถทำได้ครับ พี่เบนซ์เหรอ พี่เบนซ์ก็ จะเป็นคนที่ ดึงทีมสติทีมหนึ่งจังหวะการเล่นของทีมแล้วก็ เป็นคนขี้บ่นครับ พี่บอยก็จะเป็นคน บ้าบ้าบอๆคือเห็นถ้าไม่รู้จักจริงๆอ่ะเขาจะเป็นคนที่แบบว่าหยิ่งๆที่ผมดูใน stream เขามานะก็คือพอมารู้จักตัวจริงหรือได้ด้วยกันคือแบบว่ามันคนบ้าครับพี่พี่เอเหรอครับพี่เอเขาเป็นคนที่ ยิงคม เล่นดีแล้วก็แนว คือ จิตสังหารเขาเยอะครับ พี่จิมเหรอครับคือครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ผมได้เล่นกับเขา คือตอนแรกผมก็ไม่รู้ว่าเขาเล่นอะไรยังไงแต่พอเห็นเขาซ้อมเขาจะของเขาเข้าใจในแผนในการเล่นในทีมมันรู้สึกโอเคครับในทีมมันไปทางเดียวกันถึงเวลาจูนทีมมันน้อย คิดว่า ครอบครัวครับพี่ๆในทีม CEO ผู้จัดการอะไรคือเขา support เราเต็มที่ ครับผม ฝากถึงแฟนๆโพมูด ก็ฝากเชียร์และติดตามพวกเราให้กำลังใจพวกเราด้วยครับขอบคุณครับ